สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะ วันที่ 21 พฤศจิกายน 67 ครับ คลิปนี้ครับผม พี่น้อง FC หลายท่านก็รอคอยเด้อครับผม ครับ เป็นคลิปนำเสนอเอาครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็คือเลขของคุณลุงลอตเตอรี่ที่เป็นเลขวิ่งเด้อครับผม เลขวิ่งบน เลขวิ่งล่างครับ ก็จะมีอีกสำนักหนึ่งก็จะเป็นเลขไม่น่าลงทุนพ่อบางพลี หรือว่าเลขห้ามซื้อของพ่อบางพลีแหละครับผม ที่นำเสนอมากก็ถือว่ายาวนานครับผม เพิ่นก็เอาอยู่ตลอดเด้อครับพี่น้อง ถือว่าเป็นดับบนล่างหนึ่งคู่ครับพี่น้องเนาะ ครับ เมื่อกี้ก็สัมภาษณ์กับพ่อเพิ่นก็ว่าเลขตัวนี้ สูตรนี้ครับพี่น้องเนาะ ได้ตัวเดียวนี่ครับผม ดังมาแต่ไสก็ห้ามซื้อครับผม ถ้ามักอีหลีก็จั่งค่อยเอาครับ ติดไว้นำ แต่ว่าส่วนตัวพ่อคือบ่ซื้อครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็จะมีนำเสนอทุกงวดนะครับผม พี่น้องที่หลายท่านก็รอคอยอยู่ครับผม เลขห้ามซื้อของพ่อบางพลีบนล่าง แล้วก็เลขวิ่งของคุณลุงลอตเตอรี่ครับพี่น้องเนาะ เบิ่งพิจารณาไปนำกันสองสำนักนี้เด้อครับผม ครับ สำหรับงวดนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับ เลขล่างหรือว่าเลขบนครับ เก้ามาเชียร์จะมีข้อมูลเด้อครับผม เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ เปรียบเทียบตัวเด่นตัวชนครับผม มาสรุปให้พี่น้อง FC อีกครั้งหนึ่งครับ คือจั่งงวดว่างหันครับผม สี่เซียนชนกันที่ตัวนี้จำได้บ่ครับพี่น้องเนาะ สี่เซียนเลขล่างครับผม ห้าเซียนก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ถือว่ามาครับผม ครับ ชนกันที่ 83 หรือว่า 82 ครับผม งวดว่างหันครับ งวดนี้เดี๋ยวมาเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องเนาะ ตัวเลขกับทิศทางก็ถือว่าบ่ถิ่มกันหลายครับผม ก็พยายามที่จะตีตอมให้มาทางเดียวกันอยู่ครับพี่น้องเนาะ เบิ่งตัวเด่นตัวชนเอาครับ เอาคลิปนี้ครับผม ไปเบิ่งนำกัน เลขวิ่งของคุณลุงลอตเตอรี่ แล้วก็เลขดับบนล่างพ่อบางพลีหนึ่งคู่ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็เช่นเคยครับผม เก้ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณคุณลุงลอตเตอรี่ แล้วก็พ่อบางพลีเด้อครับผม ที่เมตตาแนวทางให้กับเก้ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เอาก็ติดไว้เด้อครับพี่น้อง แนวทางตัวเลขกับเก้ามาเชียร์นำเชียร์ครับผม ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจในเด้อครับผม เอาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง เลขสองสำนัก เข้าบนเด้อครับพี่น้องเข้าบนก็คือ เพิ่นให้วิ่งบน2กับ6ครับวิ่งล่าง5กับ4นี่หลุดครับผม ครับเลขพ่อตอนนี้ก็คือว่า เดี๋ยวก็เข้าบนเดี๋ยวก็เข้าล่างครับพี่น้องเนาะสลับกัน ครับบ่ทันได้มาแบบว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ แต่ว่าก็จังใดก็เบิ่งเป็นข้อมูลไว้เด้อครับพี่น้องครับ อย่างเช่นเพิ่นวิ่งบน ตัวใดครับผมวิ่งล่างตัวใดนี่เก็บเป็นข้อมูลครับเปรียบเทียบอีกหลายๆเซียน ครับว่าหันเข้าบนครับผม2 2ก็ถือว่ามี บ่ค่อยหลายสำนักเด้อครับผมที่ให้วิ่ง2บน ครับ งวดนี้ครับพี่น้องเนาะ6คือสีมาแรงครับผมเพราะว่า ติดทั้งบนทั้งล่างของคุณลุงลอตเตอรี่ครับ1 ธันวาคม 67วิ่งบน6กับ9ครับ วิ่งล่าง6กับ4ครับพี่น้อง นี่เลขของคุณลุงลอตเตอรี่เด้อครับผม วิ่งบน6กับ9วิ่งล่าง6กับ4ครับ บางหันเข้าบนครับ ก็นานๆอาจจะเข้าล่างครับผมสลับกันอยู่ นี่นะครับผม เลขของคุณลุงลอตเตอรี่ ต่อมา เลขดับบนล่างพ่อบางพลีครับผม บนล่างห้ามซื้อครับผม งวดนี้เป็นตัวใดครับพี่น้องเนาะ งวดนี้เป็นตัวไหนครับผม เพิ่นว่า ดับบนล่าง 9779 บนล่างห้ามซื้อครับผม นี่ก็เป็น เพียงแนวทางเด้อครับพี่น้องพี่น้องที่ อาจจะมักตัวนี้กับต้องเอาเด้อครับผม ติดไว้น้ำจักน้อย ครับบ่ต้องทุ่มหลายครับพี่น้องเนาะเพราะว่า ผลงานก็เห็นคักแล้วครับพี่น้อง ผลงานของ พ่อบางพลีครับ บางหันเพิ่น บ่ให้ซื้อครับผม7007ดังมาจากไหนห้ามซื้อครับผม นี่ครับ เอาอยู่ครับพี่น้องเนาะว่าหัน0770ห้ามซื้อ งวดนี้9779ห้ามซื้อครับผม ว่ากันตามสูตรตามข้อมูลเด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ถือว่าเอาอยู่มาหลายงวดแล้วครับผม เอาในคลิปนี้ครับผม ถึงเลขเกิดและก็เลขดับครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็มองไปแล้วก็ เหลือ6ครับพี่น้องเนาะที่เด่นๆครับ6กับ4 9ก็เล่นได้ครับผมแต่ว่าจะไป ซื้อใส่กับ7ครับผม นี่ครับ เลขของคุณลุงลอตเตอรี่และเลขดับพ่อบางพลี ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับผม เอาครับพี่น้องครับผม ครับ อีกหลายเซียนอยู่ครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกลับมาตามกันต่อ มื้อนี้ก็โทรหาพ่อรองแล้วครับผม ครับ พ่อก็สิว่างตอนเย็นเด้อครับพี่น้อง จั่งค่อยมาเบิ่งนำกัน เลขของพ่อรองครับ ว่างหันพ่อก็ถือว่าเต็มๆ ครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้า 3 มาก็จะเป็น 38 ครับผม ครับ ถือว่าว่างหันก็พ่อก็ได้อยู่ครับผม พ่อก็ได้ซื้ออยู่ครับผม เพราะว่าเป็นเลขที่เพิ่นมักอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะ ครับผม ก็จั่งค่อยมาตามกันต่อเด้อครับพี่น้อง ช่วงกลางเว็นนี่พ่อบ่ว่างครับผม ครับ ก็มาเชียร์โทรไปยามเพิ่นแล้วล่ะครับผม ตอนเย็นเจอกันครับพี่น้องเนาะ อาจจะลงเป็นคลิปที่ 3 เด้อครับผม ครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกครับผม ของวันนี้ก็คือเลขวิ่งของคุณลุงลอตเตอรี่กับเลขดับบนล่างพ่อบางพลีครับผม เอาให้พี่น้องเอฟซีไปพิจารณาเบิ่งครับผม เป็นแนวทางเบิ่งครับพี่น้องเนาะครับ สำหรับอีกหลายๆ เซียนครับผม เดี๋ยวมานำเสนอเป็นลำดับต่อไปเด้อครับพี่น้องครับผม ครับ เอา ท้ายคลิปนี้ครับ เก้ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีเด้อครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน 1 ธันวาคม 67 ครับ แนวทางตัวเลขที่เก้ามาเชียร์ นำเชียร์ได้นำเสนอสู่พี่น้องเอฟซี ก็ขอให้เข้าสามตัว สองตัว ตรงๆ ไปนำกันครับพี่น้องเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับผม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ